Mind Exercise อี พี นี้นะคะ ยังอยู่กับเคว้ง Are You OK กับ Empathy Sauce เราดึงแบบฝึกหัดจากเล่มเคว้งที่มันอยู่ใน Self Empathy Toolkit ออกมาเพื่อเอามาแชร์ แล้วก็ให้ทุกคนได้ลองออกกำลังใจ ซึ่งเราเคลียร์กันทุกรอบว่าออกกำลังใจ ไม่ใช่เป็นเป้าหมายในการเยียวยารักษาหรือช่วยบำบัด ไม่แม้กระทั่งช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เพราะเอาจริงๆ มัน exercise อะค่ะ ออกกำลังใจเหมือนเราวิ่งไปฟิตเนสออกกำลังกาย มันเหนื่อย มันจะเหนื่อยข้างใน แล้วเราก็จะทำในห้วงเวลาสั้นๆก็พอ แล้วเราก็จะเบรก แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตแบบอื่น แต่เหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้วงเวลาสั้นๆ การทำงานกับใจเราจะใส่ใจเรื่องของความปลอดภัย สูงมากเลย เพราะฉะนั้น เริ่มต้นด้วยการจัดวางตัวเองในพื้นที่ที่จะไม่ถูกรบกวนได้ง่าย ไม่มีใครมาตัดสิน มีกระดาษหนึ่งแผ่น มีอุปกรณ์ไว้เขียน เท่านี้ก็เพียงพอ เพราะบางทีค่ะ บางคนพอเริ่มทำปุ๊บ อุ๊ย มีรูมเมทเปิดประตูเข้ามาจ้ะ บางคนทำงานปุ๊บ กำลังจะแบบ ทำงานกับตัวเองปุ๊บ แฟนเปิดประตูเข้ามา แล้วก็ตกใจ part แบบนั้นค่ะ คือบางทีเรา ทำงานกับใจที่มันมีความอ่อนไหวสูง มันก็จะถูกกระเทือนได้ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะ ดูแลเผื่อเราด้วย เราอยู่อีกฟากหนึ่งของกล้อง เพราะฉะนั้น ฝากดูแลตัวเองที แล้วก็เรามีข้อตกลงกันเสมอ ทำงานกับตัวเองแบบให้มี self empathy หนึ่งเลย เราลดทอนการตัดสินตัวเองค่ะ เจออะไรระหว่างทางมองเฝ้าดู มองเห็นเท่านั้นพอ ไม่ตัดสินว่าแบบแย่จัง ทุเรศอะไม่ไหวเลยเรา process แบบนี้เราไม่ไม่ชอบให้คนอื่นทำกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทำแบบนั้นกับตัวเอง สองคือถ้าระหว่างทำแล้วรู้สึกว่าแบบอื้อหืออยากใช้ความรุนแรงกับตัวเองเหลือเกิน เราขอนะคะ อ่อนโยนกับตัวเอง แล้วก็เลี่ยงความรุนแรงกับตัวเอง แล้วอันสุดท้ายคือสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยค่ะ เก็บไว้ในที่ที่เป็นความลับ มีแค่ตัวเองเท่านั้นที่รู้ เราจะได้รู้สึกสบายใจที่จะทำงานกับมัน ขอเท่านี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทำงานกับความรู้สึก เคว้ง ซึ่งไม่จำเป็นต้องรอให้เคว้งก่อน หรือจริงๆ แค่รู้สึกแกว่งแกว่งโหวงโหวง บางคนเฮ้ยเคว้งคืออะไร เคว้งคือจังหวะที่เราแบบ บางคนจะเรียกเคว้งว่าแบบเฮ้ยแบบมันมันแบบไม่รู้จะ ไปทางไหน ตอนนี้ไม่รู้ตัวเองอยู่ตรงไหน แล้วไม่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไรอะไรคล้ายๆแบบนี้ค่ะ บางคนจะเรียกหลง บางทีเรียก lost บางทีเรียกคว้าง บางทีเรียก อู้แล้วแต่ เราจะทำแบบฝึกหัดที่ จะช่วยทำให้เรามีที่ยึดจับ เหมือนเราเหมือนกำลังอยู่ในห้วงอวกาศอะค่ะ จับกับอะไรดีทำให้เราไม่ถูกหมุนติ้วไปเรื่อยๆ สิ่งนั้นก็คือ core values ของตัวเอง หรือว่าคุณค่าหลักของตัวเอง คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ พอเราโตมาระหว่างการเดินทางเนี่ย เราเจอปัจจัยภายนอกที่บอกเราเยอะมากเลยว่า ต้องเป็นแบบนั้นนะ เป็นแบบนั้นสิถึงจะดี เป็นแบบนั้นถึงเป็นเด็กดี เป็นแบบนี้เรียกว่าคนดี เป็นแบบนั้นถึงเรียกว่าน่าชื่นชม เป็นแบบนี้ถึงเรียกว่าประสบความสำเร็จ โอ้โห มีข้อเรียกร้องมากมายค่ะ ที่บอกเราว่าเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้สิ แล้วถึงมีคุณค่า แล้วบางทีเราก็ค้นพบว่า เออ ก็มันเป็นไม่ได้อะ หรือมันเคยเป็นได้ตอนนี้เป็นไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ แล้วเราต้องเป็นอะไรยังไง พอสค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ตัดปัจจัยภายนอกไป อี พี นี้ เรา หาคุณค่าหลักของเราเอง ไม่ต้องรอให้โลกภายนอกมากำหนด แล้วถ้าคุณค่าหลักของเรามันจะไม่ตรงกับคุณค่าหลักขององค์กร ของครอบครัว ของบรรพบุรุษ หรือของสังคม ช่างมันค่ะ ตรงนี้ของเรา เพราะฉะนั้น อันดับหนึ่ง exercise แรก คำถามตรงไปตรงมาเลย อะไร คือคุณค่าที่ตัวฉันให้ความสำคัญมากที่สุด เอาแค่ห้าอันดับใช้คำว่าแค่ไม่ได้ บางคนห้าก็คือเยอะ ห้าอันดับค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆนั่งดู เราไม่รีบค่ะ คุณค่าหลักที่เรายึดถือและให้ความสำคัญมันมากๆ ห้าอันดับแรก มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรามักจะไม่ค่อยยืดหยุ่นกับมันค่ะ เราจะยอม ไม่ได้เลย ถ้ามีอะไรมาสะกิดมีคนมา เบียดเบียนคุณค่านี้ของเราเรามักจะโกรธได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นค่อยๆระลึกย้อนกลับไปมองตัวเองจังหวะอันไหนที่เรา ปล่อยไปไม่ค่อยได้ เรามักจะอยากให้เรื่องนี้เป็นอิชชูขึ้นมาเป็นประเด็นในการ ถามหาความจริงให้มันทะลุ ลองสกัดออกมาได้สักห้า เอาห้า อืม ระหว่างนี้แต่ละคนกำลังมีบทสนทนากับตัวเองนะคะ เห็น ถาม นึกย้อน ใคร่ครวญ นี่คือ process ของการใคร่ครวญ และ your mind กำลัง exercise ค่ะ เราไม่ได้ อยู่ในคลาส เลขคณิตคิดในใจใครตอบไวจะได้คะแนน เพราะฉะนั้นใช้เวลาได้ แล้วถ้ารู้สึกว่าเรากำลังจะ move on ไปแบบหัดถัดไปแล้วยังไม่เสร็จ pause ค่ะ เอาตัวเองเป็นตัวตั้งนะคะ ในกระบวนการนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ได้ห้าอันดับนี้มาแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะลองขึ้นหน้าใหม่ ลองหากระดาษอีกแผ่นใหม่ หรือพื้นที่ที่เหลือก็ได้ แบ่งหน้ากระดาษออกเป็นสามช่อง สามคอลัมน์แบบนี้ ปั๊ม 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 คราวนี้คุณค่าหลักห้าอันนั้นนะคะ ลองเรียงลำดับดูว่าคุณค่าไหนที่เราตัวเราอีกแล้วนะไม่ใช่คนอื่น เรียงลำดับว่ามันสำคัญที่สุด มีความสำคัญต่อเรามากที่สุด ปล่อยผ่านมันได้น้อยที่สุด เรียงเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลองเรียงดูค่ะ เรียงไปก่อน เรียงเลย หลายคนสามารถเขียนได้เลย บางคนอาจจะต้องใคร่ครวญคิดเล็กน้อยไม่มีปัญหานะคะ มันเป็น process ที่ healthy มากๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เขียนลงไปเลย ใช่ โอเค คราวนี้ย้ายมาคอลัมน์ที่สอง ในคอลัมน์ที่สองค่ะ เราจะลองค้นหาคิด คิดดูว่ามันมีการกระทำพฤติกรรมหรือ action หรือกิจกรรมอะไรบ้าง ที่ถ้าเราทำแล้ว มันจะสูบฉีดคุณค่าเหล่านี้ให้กับเรา เช่นบางคนรู้สึกว่าการความเอื้ออาทรคือคุณค่าหลักอันแรก กิจกรรมที่ทำแล้วแสดงออกถึงความเอื้ออาทรคือการถามไถ่ผู้คนในแต่ละวัน คือการถามสารทุกข์สุขดิบของเพื่อน คือการได้นั่งฟังเพื่อน หรือบางคนเห็นว่าเป็นการได้บริจาคสิ่งของให้ให้กับคนที่เขากำลังเผชิญวิกฤตตอนนี้อยู่ ก็ list กิจกรรมเหล่านั้นเอาไว้ในช่องที่สอง แล้วพอทำเสร็จเราก็จะไปไล่ดูคุณค่าที่สอง สาม สี่ ห้า ลองทำแบบนี้ดูค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้อาจจะไม่ใช่กิจกรรมที่เราเคยทำเป็นประจำ ไม่เคยทำเลย ก็ก็ list ลงไปได้ อย่าเพิ่งใคร่ครวญ อย่าเพิ่งตัดสินว่ามันเคยทำหรือไม่เคยทำ
เอาข้อย่อยกี่ข้อพี่ดาว
โอ้ คำถาม บางคนถามว่าจะให้ list ลงไปกี่กิจกรรมกี่ข้อย่อย ไม่จำกัดเลยค่ะ ให้ได้สัก สาม สี่ ห้า ก็ได้ ได้มาหนึ่งอันก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่อย่างน้อยขอให้ได้สักอันหรือสองอันแล้วกันเนาะ แต่ถ้าได้มากกว่านั้นเขียนไปเลยค่ะ เพราะนี่คือการสร้าง choice ละ เราทำอะไรได้บ้างที่เราจะได้รู้สึกถึงคุณค่าเหล่านี้ บางทีเราให้ค่ากับคุณค่าอันนี้มากเลย แต่กิจกรรมในแต่ละวันที่เราทำไม่ได้มีอะไรที่สูบฉีดคุณค่าเหล่านี้เลย เออ วันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ เออ ล้อจะเคว้ง เรารู้สึกทำอะไรลงไปแล้วเราก็ไม่เห็นจะแบบ มีค่ามีประโยชน์ เราก็ค้นพบว่าตัวเองเคว้ง เพราะฉะนั้นลองลิสต์ดูค่ะว่ากิจกรรมอะไรที่เราทำแล้วมันสูบฉีดคุณค่าเหล่านี้ให้กับเราบ้าง ช่วงนี้จะรู้สึกได้ออกแรงหน่อยนะคะ เพราะเราจะต้องใช้ความคิดควานดูว่าเราทำอะไรได้อีกบ้าง อีกสิบวินาทีสุดท้ายเราจะขยับไปต่อที่คอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์สุดท้ายค่ะ ทำคล้ายๆเดิมของทุกคุณค่าเลย อันนี้ถามว่ามันมีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของเราของคนอื่นหรือกิจกรรมอะไรที่มันมีแล้วมันลดทอนหรือกระทบกระเทือนคุณค่าเหล่านี้ บางทีการที่เราเคว้งมากๆมันจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ใครบางคนขอให้เราทำบางอย่างที่มันต่อต้านกับคุณค่าที่เรายึดถือ เช่น บางคนยึดถือความซื่อสัตย์เป็นคุณค่าหลักในชีวิต แต่อยู่ในองค์กรที่ถูกร้องขอให้ทำบางอย่างที่มันใกล้กับคอร์รัปชัน หรือถูกขอให้ทำอะไรบางอย่างที่เบียดเบียนคนอื่น ด้วยความจำเป็น การอยู่ใน โพสิชันนั้นนานๆ แน่นอนค่ะ ลึกๆเราก็เผลอที่จะ judge ตัวเอง เพราะเราทำในสิ่งที่มันลดทอนคุณค่าที่เราเชื่อและมีลองทำแบบนี้กับทุกๆคุณค่าค่ะ อันนี้เรากระโจนเข้าไปช่วยไม่ได้เลย เพราะเราไม่รู้ว่าคุณค่าแต่ละคนคืออะไรอือฮึอือฮึบางคนอาจจะค้นพบว่ากระบวนการนี้เครียดเนาะ ยากเนาะ เหนื่อยเนาะ yes แปลว่าคุณกำลังออกกำลังใจอยู่ค่ะ เหนื่อยค่ะ บางทีการเข้าใจตัวเองก็ใช้แรงแบบนี้เลย อ่าให้ยี่สิบวินาทีสุดท้าย อือฮึ อือฮึ อืม โอ้แต่บางคนถ้าต้องการเวลาเพิ่มก็พอสได้นะคะแต่เราจะขออนุญาตไปต่อ เป็นยังไงบ้างคะ
ประหลาดใจเหมือนกันว่าพอเรียงออกมาแล้วอะไรเงี้ยพอถามตัวเองจริงๆณ moment นี้อะไรเงี้ยสิ่งที่สิ่งที่เราให้ความสำคัญนะมันเป็นสิ่งที่ เราคิดไม่ถึงมาก่อนว่าเรา เราให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ลำดับแรกจริงๆแต่พอถามตัวเองตอนเนี้ยจริงๆณ moment เนี้ยแบบมันมีสิ่ง pop up มาเป็นเบอร์หนึ่งซึ่งอ๋อเออว่ะเราน่าจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้จริงๆตอนนี้อะไรเงี้ย
อืมบางคนจะรู้สึกประหลาดใจได้ค่ะว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจริงๆสิ่งที่มัน pop up ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราให้คุณค่ามันตอนนี้มัน เฮ้ยมันขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอะ แล้วพอได้เขียนออกมาได้ทำงาน เริ่มจากอันเนี้ยก็เหมือนได้ค้นพบอะไรบางอย่าง แล้วพอได้เขียนอีกสองคอลัมน์แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
สิ่งที่ชุบชูให้มันแบบ boost up กับพี่ดาวมันเหมือนแบบเออมันก็มีบางส่วนที่เราทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออถ้ามีเวลามากกว่านี้เราคงแบบ
อืม
create choice ใหม่ๆให้มันแบบ boost up แบบ boost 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 เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็คงน่าจะ
อืมอืมอืมแย่
มี choice ให้เราเลือกเยอะดี เออเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ อืมอืม
แล้วก็สิ่งที่ค่อนข้าง ลำบากใจก็คือสิ่งที่มันลดทอนหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็น มันจะเป็นตัวควบคุมภายนอก ที่ที่เออมันไม่ได้อยู่ข้างในเราหรือแบบมันเกินอำนาจเราที่จะจัดการอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออมันก็เลยมันก็เลยรู้สึกว่า เออเป็นความยากลำบากเหมือนกันเนาะที่เราเห็นว่าอ๋อ ไอสิ่งที่มันลดทอนมันคือสิ่งนี้แหละแล้วมันก็ตั้งอยู่แต่ว่าเราไปแบบ
อืม จัดการไม่ได้อืม
เออเราไปเราไปไป force มันอย่างที่เราอยากให้เป็นไม่ได้
ใช่อืมขอบคุณค่ะ บางคนอาจจะค้นพบว่าเอ้ยอันที่แบบว่า list กิจกรรมว่าทำอะไรแล้วมันแบบชุบชูใจ boost คุณค่าเราขึ้นมา เอ้ยมันก็ทำอยู่แล้วบางส่วนแล้วถ้ามีเวลามากกว่านี้เตรียม choice เอาไว้เยอะๆก็อาจจะทำให้เราเหมือนมีกิจกรรมในแต่ละวันที่สามารถช่วย boost คุณค่านั้นได้รู้สึกมีความหวังสามารถ list เพิ่มเมื่อต้องการได้นะคะ แล้วพอดูคอลัมน์ที่ มันลดทอนคุณค่าของเราหลายคนก็อาจจะค้นพบว่าเฮ้ยบางส่วนมันมันมาจากเราแหละแต่บางส่วน มันก็มาจากปัจจัยอื่นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมจัดการมาได้ตัวเราแค่เพียงคนเดียว พอเจอแบบนี้แล้วอะค่ะเราจะทำยังไงต่ออันนี้เป็นช้อยส์ของเรา ถ้าเราค้นพบปัจจัยภายนอกมันลดทอนคุณค่าเราเยอะมาก เชียร์ให้ย้อนกลับไปดู อี พี ที่เป็นเรื่องของ stress management ไม่ก็ไปฟัง Are You OK ไออันที่เป็น อี พี กั้นรั้ว ก็สามารถช่วยช่วยเจอแนวทางอะไรบางอย่างได้นะคะ แล้วส่วนคอลัมน์ที่เราทำได้เลยทำแล้วมันเชิดชู core value ของเราทำเลยค่ะ อันนี้คือเป็นพื้นที่ของเราอย่างเต็มที่ทำมากแค่ไหนก็ได้ ถามใจตัวเองแล้วก็ตอบสนองกับมัน บางทีเราเคว้งเรา lost เพราะเรารู้สึกว่าข้างในมันมันว่างเปล่า มันเออมันไม่รู้อะว่าจะยึดจะจับอะไร ยึด core value เนี่ยค่ะ ยึดจับอันนี้ไว้ เพราะนอกจากจะจับมีที่ให้ยึดแล้วเรามีความมั่นคงทางใจ มันเป็นสิ่งที่สามารถดึงเรี่ยวแรงและคุณค่าในตัวเรามาได้ด้วย เพราะอย่างที่เราบอกทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าโลกใบนี้มันข้อมูลมันเยอะเหลือเกิน มันมีข้อเรียกร้องจากเราเยอะเหลือเกิน มันทำให้เราบางทีไขว้เขวไปเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วคุณค่าเราอยู่ตรงไหน มันอยู่ในตัวคุณค่ะ โอเค ทำงานเสร็จแล้วช่วยเขียนชื่อลงวันที่และพับกระดาษแผ่นนี้ เก็บ แล้วถ้าใครที่เป็นสมุดบันทึกอยู่แล้วก็แค่เซ็นชื่อลงที่แล้วปิด เพียงเท่านี้ เราออกกำลังใจกันแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ถ้าเหนื่อยก็พัก เราไปทำอย่างอื่นบ้างชีวิตยังมีอีกตั้งหลายมิติให้เราได้สนุกกับมัน ขอบคุณที่มาร่วมออกกำลังใจ Mind Exercise กับ Are You OK แล้วก็ Empathy Sauce ค่ะ